ไปดูคลิปเราต่อไปกันครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย มึงรู้จักยังโอมปะวะ เฮ้ยอะไร
เฮ้ยนุ่นรู้จักยังโมบอกว่า
รู้ไหมว่าเธอน่ารักตอนเมาทารารัก
เออเนี่ยเพลงนี้เลยเนี่ยเพลงเนี้ยแม่งร้องเฮี้ยยิบหายแม่งร้องเฮี้ยยิบหายมีอีกเพลงหนึ่งอะไร10 โมงเลย
วันนี้ยังไม่ได้นอนเลย10 โมงเช้า
เออเพลงเนี้ยทำไมมันไม่นอนนะกูอยากรู้เลย กูทำอะไรวะ
คงแบบทำงานเรา
เฮี้ยแม่งร้องเฮี้ยแม่ง
นี่ดีกว่าพยายามกูพยายามมานานมันถึงเวลา
อ้าว
เพลงนี้ก็ใช่ร้องดีด้วย
เฮ้ย
เออตอนเนี้ย
บ้าเหมือนไหม
เหมือนนี่เนี่ย
เหมือนเลยนะ
เออ
ก็ผมเองแหละก็ผมเองแหละ
ยังไม่แม่งก็พอดีว่ะ ไม่ไปเลยบ่นทำไมวะไม่ดีอ่ะ
สัตว์เฮ้ยน่ารักก็ถ่ายกันเลยเล่น เฮ้ยจริง ๆ แล้วยังโอมเขาร้องเพลงแบบ ถ้าร้องสดอะผมว่าคุณร้องเพราะเลยนะเว้ย แต่ว่า